สวัสดีค่ะ วันนี้ครูรัชนีจะมาแบ่งปันวิธีทำดอกกุหลาบจากหลอดพลาสติกหรือหลอดกาแฟนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆสไตล์ครูรัชค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ วันนี้ครูใช้ กุหลาบสีชมพูนะคะ ก็คือครูก็ใช้หลอดสีชมพูนะคะ ความยาวของหลอดอยู่ที่ 26 เซนติเมตรนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็ตัดหลอดของเรานะคะ จากกลมๆนะคะ เราก็ตัดแยกออกค่ะ นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้บรรทัดของเรานะคะ เป็นตัวรีดนะคะ รีดหลอดเรานะคะ เขาจะนิ่มขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมลวดค่ะสำหรับลวดวันนี้นะคะ ครูใช้ลวดเบอร์ 20 นะคะทำตัวก้านดอกนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ ทีนี้หักลวดเราให้งอค่ะ นะคะ อันนี้คือ ขั้นตอนการทำดอกนะคะ ทีนี้เราพับค่ะ ขั้นตอนการพับค่ะ ให้ใช้มือด้านที่เราถนัดนะคะ ถนัดที่สุดนะคะ ถนัดซ้ายวางซ้าย ถนัดขวาวางขวานะคะ ครูจะใช้มือด้านซ้ายนะคะ เป็นตัวหมุน นะคะ จับสูงขึ้นมาประมาณ2 เซนนะคะ แล้วก็หมุนเฉียงค่ะ หมุนเฉียงเลยนะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ ให้พับกลับไปด้านหลังนะคะ เป็นแนวเฉียง แล้วเราก็จะใช้ลวดที่เราพับเอาไว้นะคะ ซ่อนเข้าไปค่ะ ไม่ให้เห็นนะคะ ทีนี้ เราพับเข้าไป1ครั้ง เราก็พับกลับไปด้านหลัง1ครั้งนะคะ เขาก็จะเป็นจังหวะพอดีนะคะในการพับ ก็พับไปเรื่อยๆค่ะ ดอกเริ่มบานนะคะ เราก็ใช้มือของเราประคองด้านล่างนะคะ กดด้านบนเขาก็จะบานออกนะคะ แล้วก็ดึงโคนดอกเฉียงเข้ามานะคะ ใช้มือประคองเอาไว้นะคะ พับไปด้านหลังค่ะ เป็นจังหวะ เมื่อ ใกล้จะสุดแล้วเราก็พับเก็บลงมาค่ะ ก็จะได้ดอกกุหลาบลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อได้แล้วนะคะเราก็จะใช้ด้ายนะคะ มัด ให้แน่นเลยนะคะ พันให้แน่นๆนะคะ หลายรอบได้นะคะ ก็กดเข้าไปให้เขาได้รูปทรงที่สวยนะคะ มาได้แบบนี้แล้วคล้องเป็นบ่วงนะคะ สัก2รอบค่ะ ทีนี้เราก็ตัดออก พอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเสริมก้านของเรานะคะด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ นี่คือกระดาษทิชชู่ของเราเราพับเข้า เราก็จะเสริมก้านนะคะให้เขาเป็นกระเปาะขึ้นนะคะ พอโดยธรรมชาติแล้วนะคะดอกกุหลาบของเราเราจะเห็นว่าตรงโคนกลีบดอกนะคะตรงโคนดอกเขาจะมีกระเปาะอ้วนๆตรงนี้นะคะ เราก็เสริมเข้าไปค่ะ จะช่วยให้ก้านเขานุ่มด้วยนะคะอ้วนแล้วก็นุ่มนะคะ ดูสมบูรณ์นะคะ ค่ะเราก็จะได้ลักษณะดอกแบบนี้เอาไว้นะคะวางไว้ก่อน ทีนี้เรามาเตรียมกลีบเลี้ยงกันนะคะ สำหรับกลีบเลี้ยงนะคะครูจะใช้ ตัดอยู่ที่นะคะความยาวที่3 เซนนะคะ ความยาวของกลีบเลี้ยงนะคะ เพราะเขาเป็นกุหลาบดอกเล็กค่ะ1 ดอกเราจะใช้อยู่5 กลีบนะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้นะคะในการทำกลีบเลี้ยงค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะให้ตัด ทะแยงนะคะให้เป็นมุมให้แหลมนะคะปลายแหลมค่ะ หนึ่งดอกเราจะใช้อยู่5 กลีบนะคะทีนี้พอเราตัดได้แบบนี้แล้วนะคะเราเอา2 กลีบซ้อนกันแล้วก็ ตัดคลิปให้เขาเป็นปลายแหลมนะคะ เหมือนธรรมชาติค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ทำทั้งหมดอยู่5นะคะ5กลีบ ต่อ1ดอกนะคะ จับไว้ค่ะ5กลีบต่อ1ดอก ตอนนี้ต่อ1ดอกเราได้ครบแล้วนะคะ กลีบเลี้ยงของเราเราพักไว้ก่อนค่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นทำใบค่ะ ใบกุหลาบของเรานะคะ ครูจะใช้นะคะ ความยาว นะคะ อยู่ที่ เอา4เซนก่อนนะคะ4เซน1ใบนะคะ แล้วก็3เซนครึ่งนะคะ3เซนครึ่ง2ใบค่ะ3เซนอีก2ใบนะคะ1ดอกเราจะใช้ใบทั้งหมดอยู่5ใบนะคะ ตามธรรมชาติของดอกกุหลาบนะคะ เราจะตัดใบใหญ่ก่อนนะคะ ตัดเป็นรูปใบค่ะ โค้งปลาย นะคะ นิดนึงนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ตัด ให้เป็นปลายแหลม เป็นลักษณะของใบ เราจะได้แบบนี้ค่ะ นะคะ ใบขนาดกลางนะคะ เศษเราจะไม่ทิ้งนะคะ เศษเราจะเก็บไว้มีประโยชน์ทีหลังค่ะ ตอนนี้เราตัดครบ3ขนาดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะรีดค่ะ เราจะรีดใบนะคะ เราจะใช้หมอนรองนะคะ หรือเราจะใช้ วัสดุอื่นรองก็ได้นะคะ เราจะรีดกลีบนะคะ คว่ำลงนะคะ แล้วก็รีดไปตามร่องค่ะ เป็นเส้นกลีบใบ ใช้เหล็กปลายแหลมของเรานะคะ เราจะได้แบบนี้5ใบนะคะ ตอนนี้ครบ5ใบแล้วนะคะ เมื่อเรารีดกลีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะดามลวดนะคะ เราจะดามลวดที่ใบนะคะ ลวดเบอร์24นะคะ วันนี้เราจะติดด้วยกาวนะคะ สารพัดประโยชน์ค่ะ ตัวนี้เขาจะติดง่ายนะคะ เราก็ติดเข้าไปตรงที่เรารีดเอาไว้นะคะ เส้นกลางใบค่ะ แล้วก็วางไว้ให้แห้งค่ะ ดามด้วยลวดทุกใบเลยนะคะ หลังจากที่เราติดดามลวดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปล่อยไว้ให้เขาแห้งก่อนนะคะ ตอนนี้ใบของเราแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนประกอบใบแล้วก็ประกอบดอกกันนะคะ วันนี้ครูใช้ฟอลเทปนะคะ เป็นตัวพันก้านดอกก้านใบนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีฟอลเทปจะใช้พลาสติกสีเขียวก็ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะฟอลเทปก่อนที่เราใช้เราต้องดึง นะคะ ก่อนที่จะใช้ฟอลเทปต้องดึงให้ยืดก่อนนะคะ เทคนิค เวลาเราพันก้านออกมาจะทำให้สวยแล้วเขาก็จะมี กาวยางเหนียวๆออกมานะคะ ถ้าเราพันเลยหนึ่งเราจะทำให้ไม่เรียบสวยนะคะ แล้วก็เปลืองด้วยนะคะ วิธีประกอบนะคะ วิธีประกอบใบนะคะ เราจะใช้ใบที่ใหญ่สุด ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ยื่นออกมาให้ยาวนะคะ เราจะลดต่ำลงมา ประมาณ1เซนค่ะ ก็จะประกบ เราจะใช้ด้านลวดนะคะ ลงด้านล่างค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พัน ตรงโคนใบนะคะ ดึงให้เรียบนะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็ขยับต่ำลงมาอีก1ก้านใบนะคะเขาจะมีอยู่ประมาณ5ใบเล็กๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พันต่ำลงมาอีกนะคะ จะต่ำลงมาจากใบใหญ่สุดจะอยู่ข้างบนนะคะ ก็ลดลงมา ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะดึงแยกออก สามารถที่จะดัดใบได้นะคะ เขาก็จะเป็นใบกุหลาบที่สวยงามนะคะ เหมือนจริงค่ะ เมื่อเราได้ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาประกอบดอกแล้วค่ะ ใส่กลีบเลี้ยงของเราเข้าไปนะคะ มัดตรงโคนดอกนะคะ ให้แน่นๆค่ะ แล้วก็ทำเป็นบ่วงคล้องนะคะ เราจะใส่ทั้งหมดอยู่5กลีบนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็ คล้องสัก2รอบนะคะ ตัดออกค่ะ ทีนี้เราก็พันด้วยฟอลเทปนะคะ ดึงยืดค่ะ พันไปตรงโคนให้ปิดนะคะ ให้ปิดแต่ ได้ที่เราพันนะคะ อย่าให้เห็นได้นะคะ พันเฉียงลงมาค่ะ ดึงยืดนะคะ ทีนี้เราก็ประกอบใบเข้าไปเลยค่ะ ให้ก้านเขายื่นออกมานิดนึง ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ดัดค่ะ ดัดใบของเรานะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบสวยๆนะคะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ จะคล้ายของจริงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราจะนำไปจัดแจกันเราก็ต้องทำได้หลายดอกนะคะ ถึงจะทำให้สวยนะคะ ตอนนี้ ครูทำก่อนแล้วนะคะ ได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สวยงามนะคะ ทีนี้จะมาดูวิธีการจัดแจกันกันนะคะ เราจะนำเศษนะคะ เราจะนำเศษที่ เราตัดเอาไว้นะคะ เศษพวกนี้นะคะ เราจะไม่ทิ้งค่ะ เราจะตัดนะคะ เราจะตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราจะนำเศษที่ไม่ใช้ทั้งหมดนะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เมื่อได้เยอะแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะจัดแจกันสวยๆกันค่ะ เมื่อเราทำดอกไม้นะคะ ได้จำนวนดอกพอตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการจัดแจกันกันค่ะ เราจะใช้แจกันแบบไหนก็ได้นะคะ แต่วันนี้ครูใช้แบบง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ ตัวที่จะเสียบดอกไม้ลงไปครูใช้เศษโฟมค่ะ นะคะ เราก็ใส่ลงไป ทีนี้เราจะติดให้เขาเป็นสีเขียวนะคะ เราก็จะใช้เศษที่เราตัดเอาไว้ เราจะใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ เป็นตัวช่วย ทีนี้เราก็จะโรยด้วยเศษหลอดนะคะ เศษหลอดที่เราทำเอาไว้ค่ะ ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจัดกันเลยค่ะ เราจะใช้ดอกที่มีความสูงมากกว่าเพื่อนนะคะ วางก่อนเลยค่ะ วันนี้ครูจะจัดแบบง่ายๆนะคะ เวลาจัดนะคะ เราก็หามุมก่อน ครูทำไว้อยู่นะคะ ประมาณ9ดอกนะคะ 9ดอก 10ดอก วันนี้จะจัดประมาณ9ดอกค่ะ เราเสียบประมาณ9ดอกก็สวยได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราจัดแล้วเราก็จะได้แจกันสวยๆแบบนี้นะคะ เหมาะที่จะนำไปตั้งประดับตกแต่งโต๊ะทำงานหรือว่าห้องรับแขก ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิธีทำดอกไม้พลาสติก ดอกกุหลาบที่ครูมาแบ่งปันนะคะ ก็ได้จบลงแล้ว ท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องเราค่ะ